เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลปอพาน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ตำบลเข้มแข็งด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตำบลปอพานได้สร้างทีมผู้นำนักยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงาน โดยเข้ารับการฝึกอบรมด้านการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมา และประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างทีมครูขอ ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เป็นวิทยากรแก่ผู้นำชุมชน ให้สามารถขับเคลื่อนงานตามนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน และในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตำบลปอพานได้ผนึกกำลัง ประกาศวาระตำบล บันทึกความร่วมมือ ลงนาม MOU ขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเข้มแข็ง ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยใช้พื้นที่ตำบลเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ตำบลคือ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ปอพานถิ่นงามน้ำใจเกริกไกรการศึกษา งามพร้อมผ้าไหมจากภูมิปัญญาศรัทธากู่ทองข้าวกล้องขึ้นชื่อ เรื่องลือการกีฬา ตำบลปอพานตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอนาเชือก อยู่ห่างจากตัวอำเภอ 12 กิโลเมตร จำนวนครัวเรือน 2,423 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งหมด 7,869 คน สภาพพื้นที่เป็นที่ลุ่มสลับที่ดอน ดินเป็นดินร่วนปนทราย ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ทำสวน อาชีพเสริมทอผ้าไหมเลี้ยงสัตว์ รับจ้างทั่วไปเป็นต้น ตำบลปอพานได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 หมู่บ้าน สถานที่สำคัญมีโรงเรียนประถมจำนวน 4 แห่ง โรงเรียนมัธยม 1 แห่ง วัด 8 แห่ง สำนักสงฆ์ 2 สถานีตำรวจภูธรปอพาน 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ 2 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 1 แห่ง สกล 1 แห่ง ศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนตำบลปอพานได้มีการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง โดยบูรณาการร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในตำบล มีการบันทึกความร่วมมือในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง จนเกิดโครงการที่เป็นรูปธรรมดังนี้ มิติที่ 1 ด้านความมั่นคง การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน โครงการผลิตและบริโภคผักปลอดภัย โดยมุ่งเน้นให้มีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และสร้างกระแสให้ชาวบ้านหันมาปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และแบ่งปัน และยังปลอดภัยจากสารเคมีทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีกินอิ่มนอนอุ่น ส่งผลให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ด้านความมั่นคงทางชีวิต โครงการขับเคลื่อนการดูแลผู้มีปัญหาการดื่มสุรา โดยกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน ในรูปแบบธรรมนำทาง ขับเคลื่อนโดยสามประสานประกอบไปด้วยพระสงฆ์ผู้นำทางด้านสุขภาพ ผู้นำชุมชน โครงการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม สาขาองค์การบริหารส่วนตำบลปอพาน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ขับเคลื่อนโดย 5 ทหารเสือ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลปอพาน สถานีตำรวจภูธรปอพาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพปอพาน ผู้นำชุมชนตำบลปอพาน ผู้ปกครองของผู้ผ่านการบำบัด มีความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัย โครงการสร้างบ้านพอเพียงให้กับผู้ที่มีที่อยู่อาศัยที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรง มิติที่ 2 ด้านความมั่งคั่ง การสร้างโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ได้มีการวิเคราะห์และวางแผน เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนครบทุกมิติ โดยนำข้อมูลจปฐ คชช 2ค นำข้อมูลที่ไม่ผ่านเกณฑ์จปฐมาแก้ไขปัญหา เช่นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ มีการนำข้อมูลเข้าสู่การจัดทำแผน นำข้อมูลส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือ เช่น ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ได้มีการติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมเพื่อขจัดความยากจน มอบถุงยังชีพ โดยใช้เงินกองทุนชุมชนแก้จนสร้างสุข ได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพให้ครัวเรือนยากจนนำไปประกอบอาชีพได้ ด้านแหล่งทุนชุมชน กองทุนชุมชนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล 1. ตำบลปอพาน มีกองทุนหมู่บ้านจำนวน 16 กองทุน มีสมาชิก 1,381 คน มีเงินทุน 4,948,730,000 10,562 บาท 2. กองทุนสัจจะกองทุนหมู่บ้านจำนวน 16 กลุ่ม สมาชิกจำนวน 1,381 คน เงินออม 8,766,859 บาท 3. โครงการแก้ปัญหาความยากจนกขคจ.จำนวน 9 กองทุน สมาชิก 809 คน เงินทุน 2,667,896 บาท 4. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 9 กลุ่ม สมาชิก 855 คน มีเงินออมจำนวน 2,301,630 บาท 5. กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลปอพาน มีกลุ่มอาชีพ สตรีจำนวน 2 กลุ่ม ได้แก่ สานตะกร้าจากเส้นพลาสติก และทำพรมเช็ดเท้า มีสมาชิก 50 คน ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 200,000 บาท ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียน 450,000 บาท 2. กลุ่มทอผ้าไหมบ้านเหล่าค้อใหม่ หมู่ที่ 12 มีสมาชิก 35 คน ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 150,000 บาท ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียน 350,000 บาท 6. หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 3 หมู่บ้าน 7. หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 13 หมู่บ้าน จำนวนเงินกองทุน 20,300 บาท 8. จัดตั้งธนาคารหมู่บ้านตามแนวทางพระราชดำริจำนวน 3 หมู่บ้าน โดยมีการดำเนินการจัดตั้งตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2545 เพื่อเป็นแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ และจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก เริ่มจัดตั้งมีสมาชิกจำนวน 49 คน ทุนเรียนหุ้นจำนวน 11,800 บาท มีการขับเคลื่อนในรูปแบบคณะกรรมการ ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 700 คน ทุนเรียนหุ้น สมาชิกจำนวน 15 ล้านบาท เงินทุนหมุนเวียน 15 ล้านบาท และมีการปันผลคืนกำไรให้กับสมาชิกตามจำนวนหุ้น ภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี สถาบันการเงินประชาชนบ้านหนองโน ภายใต้การกำกับดูแลของธกส.
สาขาจังหวัดมหาสารคาม สมาชิกจำนวน 8 หมู่บ้าน เป็นแหล่งทุนเพื่อประกอบอาชีพและสร้างวินัยในการออม มีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก และสามารถแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับสมาชิก กลุ่มอาชีพที่เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นๆ สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับชุมชนได้ดังนี้ กลุ่มผลิตเกลือไอโอดีน สมาชิกจำนวน 4 หมู่บ้าน มีสมาชิกจำนวน 105 คน เงินทุนหมุนเวียนกว่าจำนวน 5 ล้านบาท กลุ่มสานตะกร้าพลาสติก มีสมาชิกจำนวน 50 คน เงินทุนหมุนเวียน 650,000 บาท กลุ่มทอผ้าไหมบ้านเหล่าค้อใหม่ หมู่ที่ 12 ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี มีสมาชิกจำนวน 35 คน กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่มะม่วงมหาชนก บ้านเหล่าค้อ สมาชิกจำนวน 3 หมู่บ้าน หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 12 และหมู่ที่ 16 ปัจจุบันมีสมาชิก 68 ราย พื้นที่ 536 ไร่ โดยมีรายได้จากการจำหน่ายข้อมูลสะสมจากสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม ในปีการผลิต พ.ศ. 2567 2,556,000 มิติที่ 3 ด้านความยั่งยืน ตำบลปอพานมีการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยขับเคลื่อนโครงการธนาคารต้นไม้บ้านหนองโน มีสมาชิกจำนวน 40 ราย มีต้นไม้จำนวน 17,800 ต้น ได้ทำการจดวิสาหกิจชุมชน และได้เข้าร่วมกิจกรรมคาร์บอนเครดิตแบบแผนงานของ ธ.ก.ส. จำนวน 19 ราย จำนวนต้นไม้ 7,460 ต้น และยังสามารถเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเงินกู้ของ ธ.ก.ส. โครงการธนาคารต้นไม้บ้านหนองโน ได้รับการประเมินว่าสามารถกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้ 503 ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ตำบลปอพานมีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา จำนวน 21 ศูนย์ เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี
ตอนนี้ธนาคารต้นไม้หนองโนของเราเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ 40 ท่านนะครับ ประกอบด้วยสมาชิกที่มีมาจากบ้านหนองโนหมู่ 3 บ้านหนองโนหมู่ 15 บ้านหนองโนใหม่หมู่ 15 แล้วก็บ้านโนนแร่นะครับ แนวคิดของเรานะครับก็คือในช่วงนั้นนะครับ ในช่วงที่ธกสเขาเปิดโครงการธนาคารต้นไม้ พอดีชุมชนของเราก็มีสมาชิกที่ปลูกต้นไม้ตามหัวไร่ปลายนา เราก็เลยขอเข้าโครงการนี้กับธกสก็เลยกลายเป็นโครงการต้นไม้นะครับ หลังจากนั้นมานะครับ เราก็ดำเนินการ ชักชวนให้สมาชิกปลูกป่าแล้วก็สะสมต้นไม้เรื่อยๆ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป้าหมายสำคัญก็คือเราจะสามารถสร้างมูลค่าจากต้นไม้นะครับ อันนี้ก็คือเป้าหมายสำคัญของธนาคารต้นไม้บ้านหนองโนนะครับ
เป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาต้นไม้ค้ำประกันเงินกู้นะคะ ก็ สวนป่าของเราเนี่ยก็จะมีการปลูกต้นไม้ พอปลูกต้นไม้แล้วเราก็จะมีการทำ โรงเรือนเห็ด อยู่ในป่าไม้ของเรานะคะจะได้ประโยชน์2ต่อก็คือเป็นร่มเงาให้ด้วยนะคะสำหรับ เห็ดที่ชอบอากาศ เย็นนะคะ มันก็จะช่วย ควบคุมอุณหภูมิได้ด้วย แล้วทีนี้ประโยชน์จากป่าไม้ของเรานั่นก็คือพวกฟืนหรือกิ่งไม้ ที่มันแห้งตายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถเอามาใช้ ในกระบวนการนึ่งเห็ดนึ่งก้อนเห็ดของเราได้ด้วยนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์หลายต่อนะคะ เราจะได้ หมวดพลังงานทดแทนนะคะ เรามีป่าไม้ใช่ไหมคะ ก็เรายังไม่จำเป็นต้องใช้แก๊สนะคะ เรามีฟืนมีอะไรแล้วก็มาใช้นึ่งเห็ดได้เลยนะคะ
ตำบลปอพานอำเภอนาเชือกนับได้ว่าเป็นตำบลหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จในการพัฒนา ครอบคลุมทุกด้าน จากการที่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีความร่วมมือของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเป็นอย่างดี โดยมีเป้าหมายที่ความสุขของประชาชนร่วมกัน และหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุนส่งเสริม โดยในปี 2568 ตำบลปอพาน ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบรรลุตามเป้าหมายทั้ง 3 มิติ
ตำบลปอพาน มั่นคง มั่นคง ยั่งยืน เราทำได้